โอ้ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเจ๊ขึ้นบ้านแล้วนะ
เอามาเล่นห้องผมได้ไหม แบตผมเหลือเก้าเปอร์เซ็นต์ สอง
ถ้าจะขึ้นบ้านถึง
โอ้ กลับมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ โอ้ ไปหานาย ผมจะไปหานายแล้ว ผมมาหานายแล้ว โอ้
ไม่มีผิดอ่ะ
โอ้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  ผมลืมมันตาผมมา
เฮ้ยไม่มีใครกดนั้น
ซ่อนและ อ้วนเล่นซ่อนแอบเขาบอกให้เล่นซ่อนแอบ
อะไร อะไรแม่ อืมโอเค
อ้วนใครเป็นคนหาดูให้หน่อย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยหวานเสียวเลย
หิว
ลูกเอานี่ลูกอ่ะ แล้วของของพี่กี่อันของเขากี่อัน อย่างละสองอ่ะ ของพี่สองลูกอ่ะแม่ส่งให้หน่อยหิว ของละสอง มาเอาหลายๆเอาหลายๆอันเลยเดี๋ยวแม่ใส่ข้าวด้วย ต้มถ้วยต้ม เอาแล้วก็บอกไปไหน คนเดียว ดูของเราก็มี ถังตู้เย็นก็มี มาอยู่แถวนี้นี่ เองบอกแม่ว่าเห็นแวบๆมาอยู่แถวนี้นี่ อ๋อเขาก็ไม่ได้ไปไว้ไหน เขาก็ไม่เคย กินไม่ได้ก็คือเราให้ ไม่เดียวออก ต้มข้าวต้มหรือว่าเอากับข้าวข้าวต้มมันสุกๆมันจะนิ่ม เออเออ เออ